สวัสดีครับ ผมจีฮะจากแล้วช่อง Just Toy ฮะ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะ มาแนะนำวิธีการเก็บโมเดล WCF One Piece ให้อยู่ดีสวยงามตลอดเวลาครับ ไปดูกันเลยฮะ อันดับแรกนะครับผมเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าโมเดล One Piece ของเราเนี่ยทำมาจากวัสดุอะไร นั่นก็คือ พี วี ซี นั่นเองครับ แน่นอนครับว่า พี วี ซี เนี่ยไม่ชอบความร้อนฮะ การเก็บโมเดล One Piece ของเราเนี่ยไม่ควรเก็บในที่ที่มีอุณหภูมิสูงนั่นเองครับ เออ ถามว่าถ้าเก็บในที่ร้อนๆมันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ ก็อย่างตัวโมเดลครับของเราเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มันเบี้ยวมันงอได้นะครับ อย่างเช่นตัวโอเด้งเงี้ยดาบเงี้ย ถ้ามันโดนความร้อนเนี่ยมันอาจจะเสียรูปได้นะครับผม เพราะว่าวัสดุที่มันผลิตออกมาเนี่ยก็คือ พี วี ซี ใช่ไหมอ่า มันไม่ชอบความร้อนไง นั่นหมายความว่าเราไม่ควรเก็บในที่อุณหภูมิสูงหรือร้อนมากๆนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นบ้านของเราเนี่ยที่มีสองชั้นนะ ชั้นบนกับชั้นล่างเนี่ย ผมแนะนำว่าชั้นล่างเนี่ยมันจะเย็นกว่าชั้นบนอยู่แล้วนะครับผม อ่า เห็นไหม หรือว่าห้องที่มีอากาศถ่ายเทดีมากกว่าห้องปิดทึบ อ่ะ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูว่าเราควรจะเก็บที่ไหนดีนะครับผม ตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คืออย่าให้โมเดลของเราเนี่ยโดนแสงแดด อ่า เฮ้ย แสงแดดเกี่ยวอะไร แน่นอนครับ ถ้าโดนแดดหนึ่งก็ร้อนด้วย สอง แสงแดด ยู วี เนี่ย มันจะทำให้สีของตัวโมเดลของเราเนี่ยอาจจะเพี้ยนได้ ถ้ามันโดนแดดตลอดนะครับผม เนี่ย เคยได้ยินไหมแบบว่าโมเดลเหลือง โมเดลเหลืองอ่ะ เออ เพราะสีมันเพี้ยนไง เพราะโดนแดด ถ้าเราเก็บไว้ที่มันไม่โดนแดดเนี่ย พวกสีพวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะยืดระยะเวลาได้นานขึ้น สีสดมากขึ้น ไม่ใช่สีสดมากขึ้น สีคงอยู่เดิมแบบเดิมๆมันนานขึ้นนะครับผม ไม่ซีด ไม่เหลืองอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ก็คือข้อสองครับผม แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือฝุ่นนั่นเองฮะ แน่นอนครับ เวลาเราตั้งโชว์โมเดลต่างๆแบบนี้เนี่ย มันจะมีฝุ่นมาเกาะเมื่อเราโชว์ไว้นานๆนะครับ ซึ่งวิธีป้องกันน่ะก็คือการเก็บไว้ในตู้ อ่า คือมันก็มีฝุ่นเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะน้อยลงหรือว่านานๆกว่าฝุ่นจะมาเกาะนั่นเองครับ ก็จะทำให้โมเดลของเราเนี่ยสวยยืดอายุสีรูปแบบรูปร่างคงเหมือนเดิมได้นานขึ้นนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวสรุปอีกทีหนึ่งนะ นั่นก็คือ หนึ่ง อย่าเก็บไว้ที่อุณหภูมิสูง สอง อย่าเก็บไว้ในที่ที่โดนแดดจัด สาม ควรจะเก็บไว้ในตู้โชว์หรือว่ากล่องโชว์นะครับ จะช่วยลดฝุ่นได้นั่นเองครับ โอเค เป็นยังไงฮะ สำหรับเทคนิคนี้ที่ผมใช้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Just Toy ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ